Hello everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4/1นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูเมทินีนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนกันในหน้าที่ 51 นะคะ ขอให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนขึ้นมา เปิดไปที่หน้า 51 Open your book on 51 please. ก่อนที่นักเรียนจะเข้าสู่บทเรียนคุณครูเมย์ก็มีคลิปวิดีโอนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำฝนเทียมของในหลวงรัชกาลที่ 9 กันนะคะ เรามาดูวิดีโอกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะอ่านเนื้อหา คุณครูเมย์ก็จะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ ถ้าเราไม่รู้คำศัพท์เลย เราก็ไม่สามารถที่จะอ่านเนื้อเรื่องเข้าใจได้คำศัพท์แรกนะคะ ที่คุณครูเมย์เลือกมาให้นักเรียนนะคะseasons seasons แปลว่าฤดูนะคะ นักเรียนขีดตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เขียนคำแปลลงไปนะคะseasons แปลว่าฤดูตรงนี้นะคะ บรรทัดแรกนะคะ บรรทัดแรก ต่อไป คำศัพท์คำต่อไปนะคะ hot season hot season แปลว่าฤดูร้อน นักเรียนขีดเส้นใต้นะคะ แล้วก็เขียนคำแปลลงไปข้างบน hot season ฤดูร้อนคำศัพท์คำต่อไป rainy season rainy season คำนี้นะคะ แปลว่าฤดูฝน rainy season นี่นะคะ ต่อกัน ต่อไป cool seasons cool seasons แปลว่าฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวตรงนี้นะคะคำนี้นะคะคำศัพท์คำต่อไป begin begin ตรงนี้นะคะ แปลว่าเริ่มต้นนะคะ begin แปลว่าเริ่ม เริ่มต้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ใครยังไม่เจอมีไหมเอ่ย ดูลูกศรคุณครูเมย์นะคะคำศัพท์คำต่อไป end end แปลว่าจบ สิ้นสุดนะคะ end แปลว่าจบ หรือว่าสิ้นสุด ต่อไป place place แปลว่าสถานที่ place สถานที่ตรงนี้นะคะ place สถานที่ ต่อไป enough enough แปลว่าเพียงพอ enough enough เพียงพอ ตรงนี้นะคะคำศัพท์คำต่อไป rainfall rainfall แปลว่าฝนตก rainfall rainfall ฝนตก ตัวต่อไป farmers farmer ชาวนาเติม s แสดงว่าชาวนาหลายคนใช่ไหมคะแต่ทีนี้คุณครูเมย์เขียนแค่ farmer เป็นเอกพจน์ก็คือชาวนาหนึ่งคนนะคะ ต่อไป crop crop แปลว่าพืชผลนะคะ อันนี้ก็ crop เติม s เป็นพหูพจน์แปลว่าพืชผลต่างๆมากมายนะคะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เป็นคำศัพท์ที่นักเรียนคุ้นตานะคะ คุ้นหูคุ้นตานักเรียนมากเลยนะ ทีนี้เรามาอ่านกันหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาอ่านบทตรงนี้นะคะอ่านเนื้อเรื่องตรงนี้เรามาอ่านคำศัพท์ อ่านตามคุณครูเมย์เลยนะคะ Seasons ฤดู Hot season ฤดูร้อน Rainy season ฤดูฝน Cool seasons ฤดูหนาว Begin เริ่มต้น End จบ สิ้นสุด Place สถานที่ Enough เพียงพอ Rainfall ฝนตก Farmer ชาวนา Crop พืชผล ต่อไปนะคะ เรามาอ่านเนื้อหานะคะในบทความบทนี้กันนะคะ แล้วก็มาแปลความหมายพร้อมกันนะคะ There are three seasons in Thailand. There are hot season, rainy season, and cool season. The rainy season begins in June and ends in October. But in some places, there is not enough rainfall for the farmers to grow their crops. His Majesty the King goes to every place in Thailand. He sees this problem and makes artificial rain for the Thai farmers. อีกรอบนะคะ There are three seasons in Thailand. There are hot season, rainy season, and cool seasons. The rainy season begins in June and ends in October. But in some places, there is not enough rainfall for the farmers to grow their crops. His Majesty the King goes to every place in Thailand. He sees this problem and makes artificial rain for the Thai farmers. นักเรียนลองฝึกอ่านตามคุณครูเมย์นะคะ ต่อไปนะคะเรามาแปลกันนะคะ There are three seasons in Thailand. ในประเทศไทยของเรามีทั้งหมดกี่ฤดูคะนักเรียน มีทั้งหมดด้วยกัน 3 ฤดูนะคะ There are แปลว่ามีนะคะ มีฤดูร้อน ฤดูฝน and แปลว่าและฤดูหนาวนะคะเขาบอกว่าฤดูฝนเนี่ยจะเริ่มนะคะในเดือนมิถุนาและสิ้นสุดในเดือนตุลานะคะ แต่ but แต่ in some place บางที่นะคะ there is not enough rainfall ฝนนะตกไม่เพียงพอสำหรับชาวนานะคะ Not enough ก็คือไม่เพียงพอ enough เฉยๆแปลว่าเพียงพอ not enough ไม่เพียงพอนะคะสำหรับชาวนาในการที่จะทำให้พืชของเขา พวกเขาเหล่านั้นเจริญเติบโตนะคะ grow แปลว่าเจริญเติบโต ดังนั้นนะคะในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ท่านก็เสด็จเยี่ยมนะคะทุกๆที่เลยในประเทศไทย ท่านก็เห็นปัญหาเหล่านั้นนะคะ และนำมาทำฝนเทียมนะคะ คิดโครงการฝนเทียมสำหรับชาวนาไทยนะคะ ดังที่เราได้ดูในวิดีโอดังกล่าวนะคะอันนี้จะเป็นภาพพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ในการออกเยี่ยมประชาชนทุกหนทุกแห่งในประเทศไทย และพบเจอปัญหาความแห้งแล้งของชาวไทยนะคะ ท่านจึงคิดค้นนะคะ การทำฝนเทียมขึ้นมา หน้าที่ 52 Open your book page 52 please นะคะ Read the text on the left นะคะ and complete the sentences นะคะ ให้นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องหน้า 51 แล้วเติมข้อความลงในประโยคด้านล่างให้สมบูรณ์ นักเรียนมาดูนะคะ ง่ายมากเลย The three seasons in Thailand ในประเทศไทยมี 3 ฤดูนะคะ มีฤดูอะไรบ้างเอ่ย ตอบได้ไหมเอ่ย ง่ายนิดเดียวนะคะ อยู่ในบรรทัดแรกเลย บรรทัดแรกย่อหน้าแรก The season in Thailand are hot season, rainy season and cool season เก่งมากเลยนะคะ very good สำหรับคนที่ตอบได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาคำศัพท์ในหนังสือเรียนหน้า 51 52 นะคะ แล้วพบกับคุณครูใหม่ๆในชั่วโมงหน้านะคะ ในวันพุธเราก็มีเรียนออนไลน์กันนะคะ อย่าลืมเข้าเรียนกันเยอะนะคะ บ๊ายบายค่ะ